Yo B for TFFL BA Little Bit กรรมการเต้ Skate
มากันเป็นม็อบพวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อก
เกมที่กูวินกินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงพัก
อันตรายมาคิวฟิลในสนามทำกูร้อน 2 5 for life from the top
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อนไม่มีอะไรให้มึงมองย้อนกลับมีแต่เรียงลำดับมันไปตามเลขเคยได้ยินเขาบอกว่าแพ้เป็นพระแต่กูมาเพื่อชนะไม่ได้มาตามเจ็ดพวกเราเด็กบ้าน
ขอเสียงตบมือต้อนรับ นักชกคนที่หนึ่งนัทบากี และคู่ชกของเขา เค ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TFFL Happy Land Street Fight EP ที่ 6 นะครับนักชกทางด้านขวามือผมครับชื่อ KC นะครับวันนี้จะมาชกในกติกามวยไทย1ยก3นาทีกับนักชกทางด้านซ้ายมือของผมชื่อ นัทบากีนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะขอเชิญกรรมการผู้ตัดสินบนเวทีนะครับกรรมการนิว
นัดกรรมการนัด ศีรษะนะมือกินไทยทอยไม่ศอกไม่ต่อเต็มศีรษะ มากันนะ โอเคครับ นัดพร้อม พร้อม
เอาละครับเรามาดูโอ้ย โอ้ย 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 ไม่เสียวไม่เสียว ไม่เสียว โอ้ย ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับนักบากีครับโอ้ยโอ้ยมาครับ เอ้ย เตะเก่งเหรอเจอหมัดก่อนยังไงเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มากันเป็นม็อบ พวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อกอ่ะ
เกมที่กู win กินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงป๊อต
อันตรายมาคิว ฟิลในสนามทำกูร้อน 2 5 for life on the top อ่ะ
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อน